ชัดไหม ชัดไหมลูกค้า ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ลูกค้าได้ยินเสียงไหมคะ อุ๊ยน่ารักจัง ลูกค้าได้ยินเสียงไหมคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเสียงไม่ชัดรบกวนลูกค้าแจ้งหน่อยนะคะ น่ารักมากเลย เสื้อขนฟีดมีค่ะลูกค้าสั่งได้เลยนะคะ ของจะหมดแล้วนะ ของใกล้จะหมดแล้วนะคะ เสื้อขนฟีด อันนี้เป็นหมวกไหมพรมนะคะ ลูกค้าหมวกไหมพรมนะ อุ้ยน่ารัก อันนี้เรารีวิวหมวกไหมพรมกันนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งได้เลยนะคะ ขนฟลีซมีทั้งแบบแจ็คเก็ตแล้วก็มีทั้งแบบรวมนะคะ วันก่อนเปิดแจ็คเก็ตไปแบบออกรุ่นยาย่าเยอะมาก อุ้ย วันก่อนเปิดแจ็คเก็ตไปออกรุ่นยาย่าเยอะมากลูกค้า แจ็คเก็ตฟลีซล้วนนี่ อุ้ยน่ารักจังเลย ถ้าเป็นแบบรวมราคา 2,500 นะคะ ถ้าเป็นแบบรวมราคา 2,500 นะคะ อันนี้จะรีวิวเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจำนวนชิ้นเยอะ อันนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะ อุ้ยน่ารักนี่ อันนี้เป็นหมวกไหมพรมนะ ช่วงนี้ก็กำลังฮิตอยู่เลยนะคะ ช่วงนี้เขากำลังฮิตเลยนะ Under Armour ถ้าเป็นแบบแจ็คเก็ตจะราคาอยู่ที่ 3,900 นะคะ แจ็คเก็ตล้วนเกรด A นะคะ เสื้อฟลีซแจ็คเก็ตล้วนเกรด A ราคาอยู่ 3,900 นะ น้ำหนัก 100 กิโล เอ้ย 90 กิโล ถ้าแบบรวมจะ 100 กิโลนะคะ สวยมากเลย นี่ ลูกค้า อันนี้จำนวนชิ้นเยอะ Adidas ผ้าสะอาดมาก อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักตะมูตะมีมีความ อยากลองของลูกค้า <laughs> ช่วงนี้หมวกไหมพรมเด็กๆกำลังเล่นกันเลยนะ มาแรงมากเลย ใส่ยังไงก็ไม่รู้ ไมค์ครับก็มาจ้า นี่เป็นแบบ มีเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกหมวกเห็ดเหรอ หมวกเห็ด
ไม่รู้เรียกว่าอะไร
เด็กวัยรุ่นเขาชอบกัน สวยมาก ขอรีวิวแบบรัวๆนะจำนวนชิ้นเยอะ นี่ Adidas แบรนด์มีนะคะ
แชมเปี้ยน
อู้แชมเปี้ยน2ตัวเลย อุ้ยขอถ่ายหน่อยนะ วางตรงนี้ ขอถ่ายเก็บไว้หน่อยนะคะพี่ค่ะ ลูกค้าสนใจสั่งตัวไหนทักมาได้เลยนะ ตอนนี้ของหนาวใกล้หมดแล้ว อาจจะอยู่ไม่ถึงหนาว อาจจะมีไม่ถึงหนาวนะคะ ของหนาว เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวราคาจะขึ้นนะคะ แม่ค้าอาจจะยังไม่ได้สั่งมา Monster นะคะ แม่ค้าอาจจะยังไม่ได้สั่งนะ หน้าหนาว เสียงเบาเหรอ ไม่เป็นอะไรเนาะ เออไม่เป็นอะไรเนาะลูกค้า แบรนด์นี้นะคะ อู้แชมเปี้ยน2ตัวเลย เสียงเบาอีกไหมลูกค้า เสียงเป็นอะไรอ่ะ เสียงไม่เป็นอะไรแบตจะหมดเหรอ พูม่า สวยมากเลย ลูกค้าได้ยินเสียงแล้วยังคะ ขอถ่ายนิดนึงนะ หรือว่าเราไปกดอะไรมันวะ แบรนด์ฉ่ำคุณแม่ แบรนด์ฉ่ำๆไปเลยจ้า ว้ายสวยจัง The North Face ค่ะ อู้จะถอดไมค์แล้วถ้างั้นอะแสดงว่าแบตมันจะหมด สวยมาก แบบแบ่งไม่มีเลยค่ะลูกค้า อันนี้เป็นแบบยกกระสอบนะคะ
สวย
มันเป็นอะไรเนาะ
นี่
สวยจัง
อันนี้ก็เป็นแต่ได้ NY
NY จำนวนชิ้นเยอะนะคะ จะรีวิวให้แบบคร่าวๆ อันนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะคะ อันนี้มีลูกค้ารับไปแล้วนะคะพี่ขา
รหัส
โอ้ สวยมาก
The North Face
นี่
รวมเลย
The North Face จ้า
เบนเดวิด
เอ้า มารัวๆเลยจ้าคุณแม่ สวยเกิน ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยเบนเดวิดค่ะ ช่วงนี้หมวกไหมพรมมาแรงมากเด็กๆเขาชอบกัน จำนวนชิ้นเยอะ ถ้าลูกค้าว้าย ฮัทอีกแล้วจ้า ถ้าลูกค้าสนใจงานแบ่งเดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาแบ่งให้นะคะ ฮัทอีกแล้วจ้า สวยมากเลย จำนวนชิ้นเยอะ ดูไม่หมดนะลูกค้าดูไม่หมด อุ้ยสวยจังเลยวะ หนาวนี้มันต้องโดนแหละประเด็น หนาวนี้น่าจะขายดี มีพวก Uniqlo ด้วยนะลูกค้า บางตัวก็อาจจะเป็นวินเทจลูกค้าต้องไปดูเอา อันนี้ของพี่สาวรับไปแล้วนะคะ พี่สาวให้มาเปิดรีวิวให้ ลูกค้าน่ารักมากให้เปิดรีวิวให้
อืม
เรายังไม่มีรีวิว
มามอด
มามอดเท่าไหร่อันนี้กระสอบละ 7,900 ค่ะ
อาดิดาส
สวยมาก <coughs> อาดิดาสค่ะ สวยมากเลยอะ งานสะอาดมากลูกค้า ผ้าไม่คันนะ ใส่แล้วไม่คันนะคะ
นี่สาธิตมันก็มา
เนี่ยสวยจังเลยอะ ขอซื้อสักใบให้ลูกสาว
ใส่ให้หน่อย
เอ้ย ใส่แบบ
ใส่ตามะให้หน่อย
น่ารัก กระตุงเหรอ
อืมครับ
กระตุงไซตามะเหรออุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ แฟสเพอร์รี่
ใส่แบบนี้เหรอ
เอาลงมาหมดเลย
<laughs> อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้แฟตก็มา สวยมากเลย อะไรนะ สายฮิปฮอปฮิปฮอป ฮิปฮอปโยโย่ จำนวนชิ้นมันเยอะนะลูกค้ามันโชว์ไม่หมด โชว์ให้ได้แค่นิดหน่อยนะคะ โชว์ให้ได้แค่นิดหน่อยนะพี่นะสไปเดอร์แมน
อืมอืม
โชว์ให้ได้แค่นิดหน่อยนะคะพี่นะจำนวนชิ้นเยอะ อุ้ยสวยว่ะ อยากไปเที่ยวเชียงใหม่อ่ะ อยากไปแถวเชียงใหม่เชียร์อัพก็มา
เซนเทอร์
เซ็นเทอร์เบอรี่ แบรนด์ฉ่ำเลยคุณแม่ค่ะ
อืมมิกกี้
มิกกี้เมาส์ก็มาจ้า ถ้ามีไอ้ที่ห้อยๆลงมาเด็กๆเขาก็จะชอบกัน
อืม
อาดิดาสอุ้ยแบรนด์ฉ่ำมากเลย ถ้ามีแบบห้อยๆลงมาเด็กๆเขาก็จะชอบกันนะคะ
อืม นี่ ตัวนี้
โอ้สวยจัง ฟิลล่าอุ้ยสวยจัง ลูกค้ารับไปแล้วนะเสียดายเลย
นี่ อีกอันหนึ่ง
ไม่ได้แบ่งนะคะ
นิวอะไรสักอย่าง นิวเอร่าจำไม่ได้
สวยมากเลย ไม่ได้แบ่งอะนะลูกค้านะ
นี่ยินยาง
น่าแบ่งอยู่นะอุ้ยสวยนะ น่าแบ่งอยู่นะลูกค้า มีใครสนใจแบ่งไหมเดี๋ยวรอบหน้าเอามาให้ สวยจังเลยอะ สวยมาก ใช้งานได้ทุกตัวเลย ไม่เปื้อนไม่เลอะ อาจจะมีแบบ บ้างเล็กๆน้อยๆติด หลุดตานะคะ แต่ว่าจากที่ดูเนี่ยไหมพรมเขาไม่หลุดนะคะ แซมเปียน ไหมพรมเขาแบบไม่อะไรนะเขาเรียก
ไม่รุ่ย
ไม่ลุยไม่ลุย
ไฮไฟเออร์
ทอมมี่สวยมาก สวยจังเลยอ่ะ จะรีวิวสักนิดหน่อยนะพี่นะ ครึ่งสักครึ่ง เพราะว่าจำนวนชิ้นเยอะ
อัลฟา
อุ้ยอัลฟาก็สวย
ฟิลล่า
อัลฟาสวยจังเลยอ่ะ เอาไปซักหนึ่งรอบก็สวยแล้วพี่ค่ะ ทำไมมันเสียงแบบนั้น ตอนแรกยังใช้ได้อยู่
แบตอ่อนมาก
ใช่
Angel Blue Dickies Carhartt
Dickies ก็มา Carhartt ก็มา โอ้ my god สวยมากเลย Dickies Carhartt สวยมากคุณแม่
Pico
ดูไม่หมดนะลูกค้า
Airwalk
มันเยอะมากเห็นไหมเนี่ย ขนาดดูแค่คร่าวๆนะนี่ อันนี้ดูให้ได้แค่คร่าวๆนะ จำนวนชิ้นเยอะมากเลย น่าจะหลักพันอยู่มั้ง แต่ผ้าเขาสะอาดมากเลยนะพี่ ไหมพรมเขาไม่ลุ่ยนะคะ ดูไม่หมดนั้นเนี่ย เยอะ เดี๋ยวจะไปแล้ว ช่วงนี้ภารกิจเยอะ อุ้ยนกจุก กำลังจัดเตรียมสินค้าเพื่อ รอน้องฝนมา ไม่มีค่ะ sport bra ไม่มีค่ะ
โอ้ ของอยากของอยาก
sport bra ไม่มีเลยค่ะ ของยากมากนะคะ แต่จะมีเป็นเสื้อในปน sport bra นะคะ อุ้ยสวยจังเลยอันนั้นน่ะ สวยจังเลยอะ จะมีเป็นเสื้อในปน sport bra เกรดบีนะคะ
โทมัส
sport bra ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วลูกค้า โรงงานไม่มีของให้ โอ้ แท็กเตอร์ อาดิดาส พ่อ รับของให้หน่อย ฮะ ไม่ใช่มีอีกเจ้าหนึ่งมีอีกเจ้าหนึ่ง แชปเตอร์เรียกให้หน่อย ใส่ชุดส้มๆอ่ะ โทรเข้ามันรับไม่ได้เดี๋ยวตัดมันตัดอีก
เอา หัว
เบนเดวิดอีกค่ะ เบนเดวิด sport bra หายากมากนะคะเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ได้มาลูกหายไปเลยนะคะ เดี๋ยวนี้กระสอบญี่ปุ่นแบบ วัตถุดิบหายากมาก รถไฟบ๊อบจ้า ล้วงขึ้นมาจ้า โชว์ไม่หมดนะ อะไรอ่ะ เอา มาส่ง น้ำ มาส่งน้ำชา เอาลูกค้าบางตัวเราก็ดูไม่เป็นนะ บางตัวน้องก็เป็นแบรนด์นะลายสวยๆนี่ เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงให้พี่แล้ว ว้าย น่ารักจังเลย มีห้อยโด่งเด่งแบบนี้ด้วย น่ารักเกินอ่ะ งานสะอาดมากพี่ขา โรงงานนี้บอกเลยว่าโคตรสะอาด
บอยบอย
เรื่องความสะอาดยืนหนึ่งค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่สกปรกแน่นอน เอาไปซักหนึ่งรอบก็สวยเลยนะคะหน้าหนาวนี้ได้ขายแน่นอน หนาวมาเร็วด้วยปีนี้ ได้ข่าวว่าใกล้จะมาแล้ว อุ้ยน้องคิตตี้เหรอน่ารักจังเลยเนี่ย ลูกค้าจะไปแล้วนะ อุ้ย หมีภูอุ้ยบ๊อบมาเล่ อุ้ยน่ารัก
เอซี่
นี่ บ๊อบมาเล่ก็มา ยูนิโคเหรอ
ไม่ใช่ The North Face
อ่ะ ประมาณนี้นะคะพี่ขาไม่ไหวแล้วเยอะมาก The North Face ค่ะ ประมาณนี้นะพี่ไปคัดเอานะ อุ๊ยเมโซ่เปล่า
ไม่ใช่
น่ารักจัง
นี่โมบาเราใส่แต่ละบ้านกัน
น่ารักจังเลยอ่ะ ใส่ไปแคมป์ ขนาด3จังหวัดยังฮิตกันเลย ว้าย3จังหวัดก็เขาฮิตกันมากเลยนะหมวกไหมพรมเนี่ยลูกค้า ขนาดไม่หนาวเขายังใส่กันเลย ใส่กันฉ่ำ อ่ะประมาณนี้นะคะพี่ไปคัดเอานะไปละ
นี่ อีกอัน ดอทกับปาน่า
นี่มันมีพวกแบรนด์แบบแบรนด์เนมอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ดีจงดีจี สวยมากเลย จำนวนชิ้นเยอะมากโอเคจะเก็บละประมาณนี้นะคะ